สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมิน TriNet Phone Club นะครับก็จะมารีวิวการใช้งานเจ้า Joey Jump สี่จุดศูนย์ นะครับ เรามาดูซิว่าการใช้งานของเจ้า Joey Jump นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับนี่ก็เป็นหน้าตา ยู ไอ ของ Joey Jump สี่จุดศูนย์ นะครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยด้วยการเข้าเว็บเบราว์เซอร์โดยใช้ Google Chrome นะครับผม ครับนี่ก็เข้าเว็บไซต์นะครับไม่มีปัญหาไหลลื่นปกติ ซูมเข้าครับขยายออกเพื่อดูรูปภาพหรือบทความได้ ปกติเลยนะครับผม ครับต่อมาเรามาดู YouTube กันครับ
วันหลังมาอีกมีใครเจอนิดบ้างไหม
ไม่เจอเลยอ่ะ
เออที่เขาแต่งงานมีลูกไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่รู้เลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดถึงแต่งงานนี่ ฟ้าเมื่อไหร่คุณจะแต่งล่ะ อืม
เออเมื่อแต่งเนี่ย
คบกันมาตั้งหกปีแล้ว
อืมมีไงโจทย์มา
ครับก็เห็นว่า YouTube นี่ดูได้สบายๆเลยนะครับผม ต่อมาเรามาเล่นเกมสุดฮิตอย่าง Cookie Run กันดูครับ ครับเป็นไงกันบ้างครับ ขนาดเกม Cookie Run นี่ยังเล่นแบบได้ไหลลื่นสบายๆเลยนะครับ ก็นับว่าเจ้า Joey Jump สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ครบครันคุ้มค่าเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียล เล่นเกม เข้าเว็บไซต์ หรือจะเป็นดู YouTube นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถหาอ่านบทความนะครับ ซึ่งรีวิวได้แล้วไว้แล้วนะครับ ในเว็บ TriNet Phone Club นะครับผม แล้วพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ